อ่ะมาอ่ะสุดหล่อลูกสุดหล่อ นั่งลงลูกนั่งลงครับนั่งลง เออนั่งลง จะได้ให้ เอฟ ซี เห็นหน้าหนูชัดๆว่าหนูหล่อมากแค่ไหนเนาะ อืม ดูดิ มันเจ็บแผลนะเลยหืม ไปแก่กับพี่ใหญ่เสือน้อยมาเหรอหืม ดูได้ขลอหมดเลยเนี่ย ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน หนูเลียลูกเลีย เลียไม่ใช่งับนะครับ อืม มันไม่ใครเจงหนูใช่ไหมเนี่ยรูปมันเล็บมากเลย ค่อยๆกินลูก ค่อยๆกินนะครับ อืม ดูแม่ หอมซ่ามากเลยครับเห็นไหม เห็นแผลผมไหมครับ หัวเนี่ยอืม ค่อยๆกินอย่างงับ อย่างงับ เลียลูกเลีย อืม อืม เลียเลียนะครับเลีย อืม วันนี้มาเอาขนมมาให้หนูกินค่อยๆกิน อืม ค่อยๆกินนะครับ ค่อยๆกินนะครับลูก ในปากอะ <laughs> มันเปื้อนเนี่ยเปื้อนจมูกหนูแล้วอะหืม หนูเลียจมูกก่อน จมูกหนูอะ หืม จมูกก็ขี้กาเกิดเนี่ย เอาค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ค่อยๆกินครับ ค่อยๆกินนะครับลูก อืม ค่อยๆกินนะครับลูก ไม่ต้องรีบ อืม เลียปากก่อนเลียปากเลียจมูกก่อน อืม มันเปื้อนอะ อืม นะ อืม หมดแล้วนะ อืม อืม ดำดำดำ อืม ครับครับ